Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ การตัดไม้มีค่าในเขตพื้นที่ชายแดนนั้นก็ยังมีอยู่ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าสืบทราบว่ามีการตัดไม้มีค่า จึงได้นำกำลังเข้าไปเพื่อที่จะทำการจับกลุ่ม กลุ่มที่ทำไม้ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงจุดที่มีการทำไม้ กลับพบกลุ่มนี้แทน ไปติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่ากันเลยครับ
อ๋อมาได้คนนั้นนะ มอม มาไป เจ้าหม้อ เทพธุดงค์มอพิตรา โอ้เฮ้ยมอม ไอ้ยะ เรือเก่าต้นนี่ อ๋อ อ๋อ
นี่เดี๋ยวคือจุดร้อนนะ เราไม่ใหญ่
เลยเลยจบลง เดี๋ยวมาเอา
พื้นที่ป่าอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าอยู่อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่มีค่า สัตว์ป่าที่มีค่า ซึ่งเป็นที่ต้องการของกระบวนการที่ลักลอบนำทรัพยากรอันมีค่าของชาติไปขาย พื้นที่ป่าอนุรักษ์ซึ่งติดกับเขตชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะชาวเขมรหรือกัมพูชามักเข้ามาลักลอบตัดไม้มีค่าในฝั่งไทยอยู่เป็นประจำ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าและเจ้าหน้าที่อีกหลายฝ่ายได้ร่วมกันสนธิกำลังเพื่อป้องกันและปราบปรามขบวนการลักลอบทำลายทรัพยากรของชาติ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นอีกเป็นหลายเท่า เพื่อรักษาทรัพยากรของชาตินี้ไว้และชนรุ่นหลังต่อไป
พูดครับพูดครับ
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์